สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวทุ่งนานะครับ นาวิถีธรรมชาตินะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ มีทั้งกล้วยทั้งนาข้าวนะครับ ของอยู่ที่ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ตรงข้ามไปก็จะเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปปลาวนะครับเห็นไหมแถวบริเวณภูเขานะครับ ก็จะเป็นข้ามโค้งไปเป็นสปปลาวนะครับ ครับส่วนนาข้าวนี่ก็จะเป็นเขตของประเทศไทยเรานะครับ นี่นาข้าวก็ตั้งท้องแล้วนะครับ ออกกำลังจะออกรวงนะครับ สวยงามมากนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ เป็นนาของนายถังนะครับ ครับเดี๋ยวพามาชมวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับ สมัยโบราณนี้ครับ นี่ปั๊มไดน้ำนะครับ ไดน้ำสูบน้ำใต้ดินนะครับ มาใช้นะครับ น้ำธรรมชาติใสมากนะครับ ใส ติ้งๆครับ ครับเดี๋ยวจะพาเที่ยวชมนะครับ มีฟาร์มควายด้วยนะครับ เลี้ยงควายด้วยนะครับ เลี้ยงควายเลี้ยง นะครับ นี่ฝรั่ง ปลา ครับ มีน้ำมีปลาเยอะแยะนะครับ ฟาร์มควายนะครับฟาร์มควาย อ๋อสวัสดีพ่อ โอ้ควายสองตัว โอ้ตั้งท้องบ่นะ โอ้ตั้งท้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยคิดฮอดไม่ได้เจอกันโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
งัวมากินน่องควายไปอันมันม่านเราเด้นี่เบิ่งแล้วนี่มันเอาท้องป่องแล้วนี่
มานพอเอ้ย
โอ้
ที่28เนี่ย
โอ้ม่านท้องใหญ่เลย
28 ตุลาบอกของผมเด้อเดี๋ยวพฤศจิกา
ท้องใหญ่แล้วใกล้ออกแล้วนี่ เบิ่งท้องมันนี่ โอ้ได้ควายงามเถอะพ่อ ควายงามควายงามเบ้ยควายงามนะครับตำบลอาสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับควายงามนี่ท้องนะครับ ใกล้คลอดแล้วแล้วก็ใกล้ออกลูกแล้วนะครับ
บักพริกหัวละ800
ไปพักหน่อยที่ดีโอ้
โอ้ผมบ่อยากไปพ่อจักมันมีไปสั่งถนนทางทางเลย
ตายเด้อเอาผมว่านานาจิตตังคนบ่คือกัน
แม่อยู่บ้านบ่พ่อ
อยู่บ้าน
พอเราอยู่นี่ทุกมื้อเราก็บ่อยากไปลาวแล้ว เราอยู่ไกลลาวแล้ว <laughs> ซุมอยู่ไกลบ่อยากไปเด้บัดนี้สิ ซุมอยู่ไกลบัดบ่อยากไป
500เอาแต่เงินได้ ไปเที่ยวไป 500
ปลา ปลานิล ปลานิล โอ้ ในสาน้ำอุดมสมบูรณ์ โอ้ ในน้ำมีปลา โอ้ มานอนใส่เบ็ดต่อ นอนใส่เบ็ดในการนี่นี่ โอ้ ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ น่าอยู่ น่าอาศัย เงียบสงัด เงียบสงัดดีนะครับ เงียบสงัดมาก น้ำมีปลานะครับ โอ้ น่าจะนอนนาใส่เบ็ดใส่ปลานะครับ กินนะครับ มีเถียงนาน้อยด้วยนะครับ โอ้ นะครับ มีเถียงนาน้อยด้วย โอ้ น่าอยู่น่าอาศัย เงียบสงัดดีเหลือเกินนะครับ เอานะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันข้างหน้าจะถ่ายอัปเดตวิดีโอให้ดูอีกนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ ของตำบลอาจสามารถ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ ค่อยติดตามอีก EP ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ